สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนแรกเราก็ขยับกล้องนิดนึงนะ เราก็ว่าจะไปนอนแล้วล่ะ แล้วทีนี้ก็อยากจะมาเห่อของให้ดูก่อน ชีวิตสุขสบายค่ะ ทำคลิปเสร็จก็นอน <laughs> ก็ ผมติด ผมติดปากนะคะ ก็นะคะวันนี้จะมา เออ เห่อของใช่ไหม เราจะมาเห่อของเนาะ เออ เราก็ไปช้อปปิ้งที่ร้าน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ นะคะเนาะ ชื่อมันก็คือว่า forever twenty-one dot com นะคะ ไม่มี dot com หรอกค่ะ forever twenty-one นี่แหละ เราไปซื้อที่ เซ็นทรัลเวิลด์ นะ ก็ วันแรกไปอ่ะ ไปวันเสาร์นะคะ เราก็ไป จริงๆเราเข้าร้านนี้บ่อยนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรถูกใจ ไม่ ไม่ค่อยจะ เอ่อ ไม่ค่อยซื้ออ่ะ ทีนี้ไปเห็นของในกระบะ เขาไม่ได้เซลล์หรอกค่ะ เขาเอา เอามาขายเฉย เป็นแว่นตา อันละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ซื้อแว่นอีกแล้ว ก็ลักษณะมันก็จะเป็นเพชรๆอย่างนี้แหละค่ะ เป็นแว่น แว่นกันแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่แว่นแฟชั่นธรรมดานะ ก็มาใส่ได้เลย มีหลายแบบค่ะ แต่ว่าเราก็ชอบแบบ แบบนี้นะ จริงๆอยากจะได้สามอันเลย แต่ว่า ก็เกรงใจลูกนะคะ ก็ซื้อมาอันเดียวก็พอไปกับลูกด้วยเนาะ ทีนี้ เอ่อ วันแรกเราไปช็อปใช่ไหม เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อ เอ่อ คือไม่ได้ซื้อแปรง แปรงเซตอันนี้ของเขามา เออ เราก็มานอนคิดถึงมันอยู่หลายคืนเลยล่ะ คืนเดียวไม่ใช่หลายคืน ก็เลย เอ่อ วันอาทิตย์ก็เลยกลับไปซื้อใหม่นะคะ ก็ อ่า ถ้าเป็นของพวก เอ่อ accessory พวก เอ่อ เครื่องประดับอะไรพวกนี้เนาะ มันจะรองเท้าพวกนี้ร้านนี้เขาจะไม่ ไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่ให้เปลี่ยน แต่ว่าถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าเขาก็จะให้เปลี่ยน ทีนี้ กล่องในเซตเนี่ย นี่แหละที่เราจะมาเห่อ นี่แหละที่เรานอนไม่หลับเพราะมัน ก็คือว่า กล่องเนี้ยทั้งเซต เซตแปรงแต่งหน้าเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มันจะมีสองสี เป็นสีตรงด้ามมันจะเป็นสี อ่า ที่เราเอามาเนี่ยเป็นสีดำ ด้ามมันจะเป็นลักษณะเนื้อด้านๆนะคะ เอ่อ อีกสีหนึ่งมันจะเป็นสี เปลือกไข่อะ สีไข่ไข่ ไข่ไก่ประมาณนั้นนะคะ ก็เราก็เลือกสีนี้มา วันแรกที่เราไปดูอะ เต็มเลย มีของเยอะมาก พออีกวันหนึ่งวันอาทิตย์เราไป ปรากฏว่าเหลือแค่หกชิ้น เหลือสีดำอยู่สอง สองกล่อง นอกนั้นเป็นสีขาวไข่ไก่หมดเลย เราก็เลือกสีดำมานะคะ ก็ คือหมดเร็วมาก ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนซื้อนะ มันก็เป็น อ่า แปรงขนสังเคราะห์ สังเคราะห์ธรรมดา ไม่ใช่แปรง ขนสัตว์อะไรหรอก ทีนี้เราก็ลองเล่นกับมันแล้ว ลักษณะกล่องมันจะเป็นอย่างนี้นะ มันอย่างนี้ก็คงมาหาถุงหากล่องใส่เองอะค่ะ ไม่ คืออันนี้เขา เขา เขาทำมาอย่างนี้เฉยๆนะคะ ก็ ลองเล่นดูแล้วมันก็ไม่ ไม่ได้แข็งจนเกินไป ไม่บาดหน้าจนเกิน เกินไป ไม่ เอ่อ ก็พอใช้ได้ประมาณนั้นนะคะ อันนี้จะเป็น ทั้งหมดเนี้ยมันจะมีทั้งหมดอยู่หก หกชิ้นนะ เป็น แปรง เดี๋ยวเอาให้ดูทีละชิ้นดีกว่าเนาะ ก็เป็นอันนี้เป็นแปรงสำหรับแป้งปัดหน้าแหละนะ อันเนี้ยเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ หัวด้ามมันก็จะมีชื่อบอก มีชื่อบอกตรงนี้ แล้วก็ด้ามมันจะเป็นสีทองใช่ไหม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำแบบออกด้านๆ จับแล้วไม่ลื่นนะคะ ประมาณนั้นนะ หัวฟูๆอย่างนี้ ส่วนอีกแปรงอีกอันนึง อันชิ้นที่สองเป็นแปรงปัด ปัดแก้มนะคะ เป็นแปรงลักษณะนี้เอาไว้ปัดแก้ม ก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป ส่วนแปรงอีก อ่า สองอันนี้ก็จะเป็นแปรงสำหรับตานะคะ นี่ตาอันเล็กอันใหญ่ประมาณนั้นนะ ก็ใช้ดูแล้วมันก็ มันก็ เอ่อ ไม่ ไม่ได้ มันลักษณะหัวมันจะเป็นแบนอย่างนี้ ไม่ได้ลักษณะหัวฟูเอาไว้ทาตาประมาณนั้นนะ ก็ไม่ได้แข็งจนเกินไป ไม่ทำร้ายตาดวงตาของเราจนเกินไปนะคะ ทีนี้อันด้ามที่ห้ามันก็จะเป็นแปรง liner ตัวนี้เราชอบมาก เอามาเขียนคิ้วนี่นะ สวยมาก ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เอาไว้เขียนคิ้วขอบตา liner อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราเมื่อเช้าเราเอามาลองเล่นกับ กับ เอ่อ คิ้วของเรา ใช้ดีนะ ทีนี้อันสุดท้ายอันนี้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่ว่าเขาให้มาก็เอา เป็นแปรงสำหรับคิ้วนะคะ แล้วก็มาสคาร่านะ โอเค ก็มาเห่อประมาณนี้ละค่ะ ก็ง่วงนอนก็จะไปนอนต่อนะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็อาทิตย์นี้เราก็จะไม่ซื้อแล้ว ไม่ช็อปแล้ว อาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่ ค่อยซื้อใหม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ